สวัสดีครับ วันนี้กระบวนการโอเรนเจอร์จะขอเสนอผลิตภัณฑ์นาทีฟ BB UV Powder นะครับ โดย จะมาสอบถามผู้ใช้จริงว่าเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อไอค่ะ
แล้ว อยู่คณะอะไรครับ
คณะบัญชี
เคยใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ
ก็มันเป็นพอทาแล้วแบบหน้าไม่มันนะคะแบบมีอะไรด้วยได้ทั้งวันอะ
เรารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์
รูปลักษณ์เนี่ยนะคะแบบว่าพกพาง่ายค่ะสะดวกแล้วก็ ใช้ดีด้วยไม่ทนนาน
มอบให้ สวัสดีครับ อยากจะทราบว่าชื่ออะไรครับ ชื่อบอส ชื่อบอสครับ วันนี้ผมจะมาถามเกี่ยวกับนาที BB UV Powder นะครับอยากจะทราบว่าเคยใช้แป้ง BB ป่ะครับ
เคย
รู้สึกเป็นยังไงครับ
มันก็ดีอ่ะ
นี่แหละครับ แล้วปกปิดริ้วรอยเห็นริ้วรอยนี่ปกปิดมิดชิดป่ะครับ
น่าจะมิดชิดแหละ
ไม่มิดชิดแล้วรูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์คุณ ชอบหรือแบบพกพาสะดวกง่ายหรือเปล่าครับ
พกพาก็พกพาง่ายสะดวกดี
แล้วหาซื้อได้ง่ายหรือเปล่า
ซื้อง่ายแถวเซเว่นน่ะเยอะแยะเลย
เหรอครับ แล้ว ที่บ้านมีครอบครัวของคุณคนไหนใช้หรือเปล่าครับ
ก็มีอ่ะ
เหรอครับ งั้นผมอยากทราบว่า นี่คุณพกมาประจำหรือเปล่า
พกบ้างไม่พกบ้าง
เหรอครับ งั้นผมขอบคุณมากครับ ในการที่ผมมาสัมภาษณ์คุณ ครับ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
แล้วนนท์ยุทธครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับ
อยู่ สาขาอะไรครับ ขอสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นาทีบีใช้ไหมครับ
เคยใช้บ้างนะเคยอยู่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะ มันเป็นรองพื้นด้วยนี่ใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ครับ
กันยูวีได้ ก็ดีแล้วผมว่าหน้าก็เนียน
แล้วลักษณะของบรรจุภัณฑ์เป็นยังไงครับ
ว่ามันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าลองไปเทียบกับยี่ห้ออื่นๆนะผมว่ายี่ห้ออื่นก็อาจจะดูดีกว่าแต่ มันก็ใช้ได้อะแต่คือโดยรวมมันก็ดีอะ
แล้วสีของผลิตภัณฑ์ลักษณะสีสโลแกนอะไรเงี้ย
ลองดู
ลอง สีมันเป็นยังไงครับแป้ง
ก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็ ก็โอเคเลย
ว่าโอเคใช่ไหมครับแล้วหาซื้อได้แบบว่ายากไหมครับ
ครับ ไม่ฮะมีตามร้านขายตามตู้เซเว่นก็มีใช่ป่ะตามห้างก็มีนะครับก็มีก็เยอะนะครับ
แล้วราคาสูงเกินไปหรือว่าปานกลาง
ก็พอซื้อได้ครับตลาดครับตามตลาดครับซื้อได้ครับปกติทั่วไปก็ซื้อได้คน ลากยันลากยากก็ซื้อได้ยันนักธุรกิจก็ซื้อได้จริงเลย
ด้านไหนครับ
ก็คือเป็นนักธุรกิจระดับสูงจะเป็นพวกคนลากยากได้หมด
และกลิ่นของครับกลิ่นของ แป้งเป็นไงครับ
หอมนะผมว่าเนี่ยยังกินติดจมูกเลย
ได้นะครับ
ครับ
ครับ
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12